กล้วยอะไรครับพี่เนี่ย
เป็นน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าแล้วกล้วยอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
อ๋อไม่อร่อยสูตรเนาะ
ไอ้เรื่องเหนือยังไม่ได้ ตกน้ำมันอะไรเรียบร้อยเลยนะ
ก็บินเป็นอยู่เนาะจะไปตกได้ไง
เออขายดีน่าจะขายทุกวันอร่อยที่สุดแล้วในย่านนี้
มันไปขายอันนี้อยู่แต่ของแพงครับวันนี้
30ที่ไม่
ไปถึงอยุธยา
อ๋อ
อยุธยาลพบุรีอ่างทอง
อันนี้ขายสูตรแต่ก็ยังขายอยู่ใช่ไหมครับ
ขายครับขาย
อ๋อนึกว่าจะเลิกขายแล้ว
แล้วผมว่าจะ
20,000นะครับขายสูตรแป้ง ขายเยอะมาก
ที่50เลยอ่ะ
ที่ลูกค้าคนนั้นบอก50 บาทลูกค้าก็ไม่ค่อยมีตังค์
ขายมันขายได้เลยคนไม่มีตังค์ซื้อเลย
อันนี้ทอดนี่ประมาณกี่นาทีครับพี่เนี่ย
15 10 กว่านาทีครับ 15 นาทีแล้ว
10 กว่านาที ใช้แป้งอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
อ่ะ แป้งหมักเองครับ
อะไรนะครับ
แป้งหมักเอง
อ๋อแป้งหมักเอง
แป้งทำเองขายเอง
อ๋อ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับพี่
ขาย10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อขาย10 กว่าปีแล้ว
ครับ มา
ครับ
ตอนแรกก็พอได้ครับมาช่วง ลูกพี่ใหญ่ครับ
เออ
ลูกพี่ใหญ่ก็เปิดเสรีผม เริ่มขายฝืนแล้วครับ <laughs> ขายยากหมากแพง
กล้วย 30 บาทจ้ะ
พี่ใหญ่เขามาเปิดอันนี้เยอะ แต่ถ้าอีสานต้องไปถ้าอีสานมันต้องเป็น อีสานต้องหมอลำซิ่ง
โอ้ต้องมาสะเด็ดน้ำอย่างนี้นะครับ
ต้องเขย่าให้ฟูก่อนนะ
ทอดยังไงให้กรอบ มาขอสูตรเลยครับ20,000ถือว่าคุ้มนะขายสูตรแล้ว ดีกว่าซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นวิชาชีพ ร้อนร้อนร้อน